ไอ้สมการกำลังสามที่ว่าเนี่ย คือเวลาน้องมองไปที่โจทย์อะ กำลังสูงสุดอะจะต้องเจอ x กำลังสาม กำลังสูงสุดนะจะต้องเจอ x กำลังสาม วิธีแก้แบบแรกพี่จะเรียกว่าจับคู่ดึงตัวร่วม เรามาลุยวิธีนี้กัน เออจับคู่ดึงตัวร่วม จับคู่ดึงตัวร่วมพี่ไปแล้วนะ อ่ะอันนี้ใครไม่ทันแคปไว้ก่อนนะ วันนี้อาจจะไม่อาจจะไม่ได้อาจจะวันนี้ไม่ได้เอาโจทย์ยากมานะขอติวเป็นปูพื้นเดี๋ยวก็จะมีบางวันที่เอาแนวประยุกต์เอาแนวยากมาก็เดี๋ยวสลับสลับกันนะอ่า ไปนะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้สมการกำลังสามแน่ๆ เพราะว่าเวลาน้องมองไปที่โจทย์อะน้องเจอ x กำลังสามซึ่งเป็นกำลังสูงสุดวิธีแรกคือจับอะไรนะจับคู่ดึงตัวร่วม พี่ไปแล้วนะจับคู่ดึงตัวร่วม อ่ะ ทีนี้คำว่าจับคู่ดึงตัวร่วมไงน้องดูน้องน้องดูนะอันนี้ใครไม่เคยทำหรือใครไม่เคยลองดูตามพี่นะน้องเห็นคู่แรกปะ ดึงคนที่น้อยสุดออกซึ่งคนที่น้อยสุดมันมีให้เลือก x กำลังสองกับ x กำลังสามดึงคนที่น้อยสุดก็ต้องดึง x กำลังสอง ก็ต้องดึง x กำลังสองออกมา ทันไหม ทีนี้ตอนแรกเป็น x กำลังสามมันโดนกำลังสองดึงตัวแรกก็ต้องเหลือ x กำลังหนึ่ง ส่วนตัวสุดท้ายเด x กำลังสองดึงหมดก็จะเหลือแค่โดนโดนคือลบห้า ต่อนะ อ่ะ ก้อนที่สองก้อนนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ดึงเลขบวกแปด พี่ดึงเลขบวกแปดออกมา ดึงบวกแปดนะดึงบวกแปด ดึงบวกแปดออกมา ไส้ในจะเหลือแล้ว x แล้วด้านขวาจะเหลือบวกห้าอ่ะ อย่างนี้ทันไหมอย่าเพิ่งจดตามนะอย่าเพิ่งจดตามนะ ซึ่งมันมันมีวิธีเช็คง่ายๆว่าเราดึงตัวร่วมถูกไหมน้องก็ลองแจกไอตัวแปดเนี่ยเข้าไป ตัวแรกอ่ะจะได้ลบแปด x แล้วก็จะได้บวกแปดห้า เท่ากันเป๊ะแสดงว่าเราดึงถูกอันนี้คือดึงถูกนะ หรืออาจจะอีกก้อนหนึ่งแจกเข้าไป เป็น x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสอง ถูกนะ เราดึงถูกเราดึงถูกมาแล้วนะอันนี้คือวิธีเช็คนะถ้าใครไม่แม่นต้องเช็คแบบนี้นะ อันนี้พี่ย้ำมากนะ แต่ประเด็นคือแบบนี้ ไอการจับคู่ดึงตัวร่วมอ่ะ ถ้ามันจะไปต่อได้นะ ในวงเล็บ ในวงเล็บ ต้องเหมือนกัน ทั้งเครื่องหมายทั้งตัวเลขต้องเหมือนกัน แสดงว่ามันต่างกันแค่เครื่องหมายน้องว่าด้านหลังพี่ควรจะดึงใครออกมาอีกทีหนึ่ง อ่าคำถามเลยน้องว่าด้านหลังอ่ะพี่ควรจะดึงใครออกมาเพราะว่าเป้าหมายอ่ะในวงเล็บในวงเล็บมันต้องเหมือนกันทีนี้แม่งต่างกันแค่เครื่องหมายอ่ะ ลบแปด อ่าใช่ลบแปด ต้องดึงลบแปด ต้องดึงลบแปดเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนดึงลบแปดดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทุกคนวางที่สองว่าถ้าใครไม่คล่องเครื่องหมายดูนะ เวลาน้องดึงลบแปดออกอะ เวลาดึงค่าลบอะ มันจะต้องกลับเครื่องหมายหมดเลย แสดงว่าอีกก้อนแรกเวลาดึงลบออกมามึงจะต้องเหลือบวก x เฉยๆ ซึ่งไม่ไอ้บวก x ก็ไม่ต้องเขียนเครื่องหมาย แต่ว่าก้อนด้านหลังอะ เวลาน้องดึงแปดออกมาซึ่งแปดมันคูณห้าได้สี่สิบมันจะต้องเหลือห้าแต่พี่บอกแล้วว่าเวลาน้องดึงเลขลบออกอ่ะ มันจะต้องกลับเครื่องหมายจากตอนแรกเป็นบวกต้องกลับเป็นลบ ถ้าใครงงก็เหมือนเดิมน้องต้องลองแจกลบแปดเข้าไปมันจะได้ลบแปด x แล้วก็ลบแปดคูณลบห้าเห็นไหมมันจะเท่ากันพอดี ซึ่งถ้าแบบนี้พี่ว่า พี่ว่ามาถูกทางนะ เพราะว่าในวงเล็บมันเหมือนกันแล้วเห็นไหม มันเหมือนกันแล้ว ซึ่งถ้าในวงเล็บเหมือนกันแล้วเนี่ยน้องก็ดึงไอในวงเล็บก้อนเนี่ยออกไปอีก ดึง ดึงไอสี่เหลี่ยมเนี่ยมันดึงออกมาให้เหลือตัวเดียว ดึง x ลบห้าออกมาอีก มันก็จะเป็น x ลบห้าเฉยๆแล้วตัวแรกมันจะเหลือแค่ x กำลังสอง ตัวที่สองมันจะเหลือลบแปดเฉยๆและเท่ากับศูนย์ อ่ะ เท่านี้ก่อนพอรู้เรื่องไหมประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่าจริงๆน้องก็จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์แล้วตอบไปเลยแต่ว่าพี่มีประเด็นอยากเสริมตรงสูตรนี้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากแยกตรงเนี้ยอีกทีหนึ่งอ่ะอยากแยกตัวประกอบอ่ะน้องว่า มันแยกยังไงได้ เออน้องว่าจริงๆมันหาคำตอบเลยก็ได้แต่ว่าพี่อยากสอนเสริมสูตรที่มันไว้แยกตัวประกอบซึ่ง มันจะต้องเจอทุกรอบอยู่แล้ว สูตรสูตรนั้นหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะเรียกว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เวลาแยกอ่ะมันจะต้องแยกเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังถ้าน้องอยากไปแยกตัวประกอบอีกรอบหนึ่ง คือ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันเหลือ x ลบห้าตัวเดียวเราจะต้องลองเอา x ลบห้าคูณกับ มันจะได้ตัวบนแล้วเอา x ลบห้าคูณกับก็จะเป็นตัวนี้ ทันไหมอ่ะประมาณนี้นะ ลองคูณกลับดูว่ามันได้ตัวเดิมไหมถ้าได้ก็คือถูก ซึ่งไอสูตรผลต่างกำลังสองเนี่ยพี่จะขอยกตัวอย่างเสริมเลขง่ายๆเช่นสมมติน้องเจอ x กำลังสองลบสี่ แล้วน้องต้องการใช้สูตรแยกตัวประกอบที่เป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังไอ้ข้างหลังที่เป็นสี่น้องก็ควรจะมองเป็นสองกำลังสอง หน้าก็คือ x หลังก็คือสองแล้วน้องก็มองแยกเป็น x ลบสอง x บวกสองลักษณะนี้พอรู้เรื่องไหมอันอันนี้คือไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะพี่เสริมให้เฉยๆเสริมต่อนะ ถ้าน้องเจอ x กำลังสองลบยี่สิบห้า น้องก็ควรจะมองยี่สิบห้าเป็นห้ากำลังสอง มันก็จะเป็น x กำลังสองลบห้ากำลังสองแล้ว x ก็คือหน้าหลังหลังก็คือห้าแล้วน้องก็แยกเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังในลักษณะนี้อ่ะ ให้จดไปก่อน ให้จดไปก่อนตรงนี้ ฐานนะ ถ้าน้องเจอ x กำลังสองลบเจ็ด น้องจะแยกยังไง เออน้องจะแยกไงอย่างงี้ ไอเนี่ยใช้แน่นอน ซึ่งเจ็ด เจ็ดอ่ะมันมันนึกไม่ออกว่าเจ็ดแม่งคือใครกำลังสองว่าสี่ยังนึกออกคือสองยี่ห้ายังนึกออกแต่เจ็ดแม่งนึกไม่ออกทีนี้ถ้านึกไม่ออกน้องทำแบบนี้ นึกไม่ออกใช่ไหม น้องเติมรูทให้มัน และยกกำลังสอง เพราะว่ารูทกับกำลังสองอะเจ้ากันมันจะได้ตัวเดิม อีกรอบหนึ่งนะสมมติน้องจะมองสิบเอ็ดให้อยู่ในรูปกำลังสองแล้วน้องนึกไม่ออกว่า มันคือเลขอะไรวะถ้านึกไม่ออกน้องเติมรูทให้สิบเอ็ดนี่แหละแล้วซ้อนด้วยกำลังสองมันก็จะได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นไอ้เลขเจ็ดเนี่ยน้องนึกไม่ออกน้องก็ไปเติมรูทให้มัน และเบิ้ลกำลังสองไป ลักษณะนี้ แสดงว่าหน้าคือ x หลังคือรูทเจ็ดเพราะฉะนั้นเวลาน้องแยกอ่ะมันจะเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ถ้าถ้าทันพิมพ์ตองหนึ่งให้หน่อยประมาณนี้ประมาณนี้ เออ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย ขอบคุณมากเลย เออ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  เออ ใส่รูทไหมครับ ใช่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  โอเค เฮ้ย อย่าอย่าเพิ่งเบื่อนะไปช้านิดนึงแต่ว่า แต่ก็อยากอยากให้ได้กันทุกคนอ่ะ เออ เวลาเออครั้งเนี้ยตั้งใจแบบมาทวนพื้นฐานจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะสลับนะ เดี๋ยวก็จะมีแบบแนวประยุกต์มาเสริมมีอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าถ้าใครที่เคยเรียนกับพี่มาก่อนก็จะรู้ว่ามันมีแนวประยุกต์มาเสริมด้วย แต่ว่าวันนี้จะแบบเฮ้ย ไปเรื่อยๆแล้วกัน ทีนี้ มันก็เลยเป็นข้อตกลงว่า เอ้า แปดกูนึกไม่ออกว่าคือใครกำลังสองไม่ไม่ใช่สี่นะสี่กำลังสองเป็นสิบหกแสดงว่าแปดนึกไม่ออกน้องเติมรูทให้มัน แล้วเบิ้ลกำลังสอง เป็นอันจบเกม อันนี้คืออันจบเกม เพราะฉะนั้นพี่ขอก๊อปมาเขียนต่างหากนะ ขอก๊อปมาเขียนต่างหากนะ แสดงว่าไอ้ก้อนหลังอ่ะ คนนี้คือหน้า คนนี้คือหลัง มันก็จะแยกเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ลักษณะนี้ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งคือ x ลบห้า แล้วน้องก็จะเท่ากับศูนย์ เออเออเออจะสองลูกเออเออของมากได้เหมือนกันของมาก แล้วน้องก็เป็นการจับแต่ละก้อนเนี้ยไปเท่ากับศูนย์มันก็จะได้ทั้งหมดสามคำตอบ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ x ก็เลยเป็นห้าขอเขียนให้ดูอย่างนี้นะ x เลยได้ห้า มาตัวหนึ่ง แล้วน้องก็จับก้อนนี้เท่ากับศูนย์ขออนุญาตเขียนในใจเลยนะ x ลบรูทแปดเท่ากับศูนย์ x ก็เลยได้รูทแปด อีกหนึ่งตัว แล้วก็เอา x บวกรูทแปดเท่ากับศูนย์ x ก็เลยเป็นลบก็คือย้ายไปอ่ะมันจะเป็นลบรูทแปดอีกหนึ่งตัว อ่ะ